บทกวีอันนี้เคยอ่านมาหลายครั้งแล้วก็ดัดแปลงไปตามสถานการณ์ เขียนใหม่บ่อยๆก็จะยาก บทกวีชื่อ ใคร่ค้า ใคร่ฆ่า อุษาคเนย์ อุษาคเนย์เรานี้ดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อุษาคเนย์เรานี้ดีหนักหนา ใครใคร่ค้าวัวค้า ใครใคร่ค้าช้างค้า ใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่ค้าวัวค้า ใครใคร่ค้าช้างค้า ใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ค้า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  ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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  ใครใคร่ค้าแร่ค้าทองค้าเพชรค้า ใครใคร่ค้าน้ำค้าไฟค้าภูเขาค้าแผ่นดินค้าใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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  ใครใคร่ค้าค้าค้าอุษาคเนย์เรานี้ดีหนักหนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในน้ำมีปลาในนามีข้าว บนภูเขามีแร่ อุษาคเนย์เรานี้ดีหนักหนา ในน้ำมีแต่ศพปลา ในนามีแต่ศพชาวนา ทะเลท่วมท้นประวัติศาสตร์ ใครใคร่ค้าค้า ค้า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 ใครใคร่ค้าค้าค้า ค้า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  ใครใคร่ค้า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  ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้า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 ใครใคร่ค้าใครค้า อุษาคเนย์